Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวพี่ศิรินะคะ จะพาเพื่อนๆเข้าครัวนะคะ ก็จะมาทำเมนู ต้มจืดถั่วงอกใส่หมูเด้งนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะไปดูวัตถุที่นำมาใช้ในการประกอบ เมนูในวันนี้ ไปดูเลยนะคะเพื่อนๆว่ามีอะไรบ้าง สิ่งแรกก็มีถั่วงอกนะคะ เราจะนำมาทำเป็น ต้มจืดนะคะ และมีหมูนะคะ หมูเราก็จะทำมาเป็นหมูเด้งนะคะ ก็จะมีไข่1ฟองนะคะ เนื้อหมูก็อยู่ที่ 300 กรัมนะคะ และนี่ก็จะเป็นเครื่องปรุง 3 เกลอ พริกไทยกระเทียมรากผักชีนะคะ แล้วก็มีก้อนซุปคนอร์1ก้อนนะคะ นี่เป็นต้นหอมผักชีที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปรุงด้วย ผงปรุง รสดีนะคะ และก็เกลือค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีน้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสภูเขาทองนะคะ และก็จะมีแป้งนะคะ แป้งนี่ก็เป็นแป้งข้าวโพดนะคะ เราจะทำ หมูเด้งนะคะ ไปดูวิธีการทำกันได้เลยเพื่อนๆ ไปติดตามชมนะคะ ค่ะเพื่อนๆ เราก็มาตามชมนะคะ อันนี้เราเตรียมหมูสับนะคะ แล้วก็ใส่ พริกไทยกระเทียมรากผักชีลงไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ซอสแม็กกี้นี้เราใส่ลงไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำด้วย แป้งนะคะ อันนี้เราจะเพิ่มเป็นแป้งข้าวโพดนะคะ ใส่แป้งข้าวโพดลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ เนี่ยนะคะ ช้อนทานข้าว ค่ะ เรามาตามวิธีการนวดกันนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เพื่อนๆ นี่เสร็จแล้วก็เราก็จะทำการนวดนะคะ นวดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เนื้อหมูเนี่ยนะคะ เราก็นวดก่อน ตอนนี้หมูก็เริ่มเหนียวแล้ว นี่นะคะ คลุกเคล้าเครื่องเข้ากันพอประมาณนะคะ เราจะใส่ไข่เข้าไป1ฟอง ไข่ลงไป แล้วก็นวด เรานวดจนกว่าหมูมันจะเหนียวนะคะเพื่อนๆ ความเหนียวของเนื้อหมูมันก็จะเด้งขึ้นมานะคะ แล้วก็นวด นวดจนหมูได้ที่เนื้อมันจะเด้งขึ้นนะคะ เนี่ยนะคะ เริ่มละ เนื้อมันก็เหนียวขึ้นนะคะ ต้องใช้เวลานะคะ นะคะ เนี่ยนะคะ เนื้อหมูก็เริ่มเหนียวแล้วนะคะ เริ่มเหนียวจับตัวกันนะคะ ตอนแรกที่เราใส่ไข่ลงไปเนื้อหมูก็ยังเป็นเหมือนน้ำๆอยู่ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้จะเริ่มจับตัวเหนียวๆแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆก็จะออกมาประมาณนี้เดี๋ยวเราจะ หมักเนื้อเนี่ยแช่ไว้ในช่องฟิตนะคะ แช่ไว้ในช่องฟิต ถ้าแช่ไว้ด้วยความเย็นเนี่ยนะคะก็จะแช่อยู่ประมาณ 20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วเราก็จะทำมาปรุงเนื้อหมูก็จะออกมาเด้งนะคะเหมือนลูกชิ้นเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆดูนะคะ เด้ง นี่เราจะเอาไปไว้ในช่องฟิตนะคะเพื่อนๆประมาณ 20 นาทีนะคะเดี๋ยวเรามาตามชมนะคะเพื่อนๆ ไปชมขั้นตอนที่เราจะทำไปปรุง เป็นแกงจืด บุญเป็นแกงจืดถั่วงอกได้เลยนะคะเพื่อนๆนะคะเราก็ทำเป็นโดไว้ ก้อนนี้ เราจะเอาไป ไว้ในช่องฟิตนะคะ ค่ะ หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้ที่เรานวดแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราไปไว้ในช่องฟิตนะคะ เดี๋ยวเราก็เพื่อนๆพี่น้องก็เดี๋ยวมาตามชม ขั้นตอนต่อไปนะคะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาดูเราต้มน้ำเอาไว้นะคะ น้ำก็เดือดแล้วนะคะพอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะใส่เนื้อหมูลงไปนะคะ นี่นะคะ ใส่เนื้อหมูลงไป แล้วก็ ขั้นตอนในการทำนะคะ ใส่ไปเลย นี่ ใส่เนื้อหมูลงไปพอเนื้อหมูลอยขึ้นมานี่คือสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ เราจะปั้นก็ได้นะคะเพื่อนๆเอามาปั้นนะคะปั้นเป็นลูกๆนะคะ เนี่ยนะคะปั้นเป็นลูกๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ ให้เป็นเหมือนลูกชิ้นบอล ก็เป็นลูกชิ้นหมูนะคะ นี่นะคะอย่างเงี้ย นี่ค่ะ ปั้นเป็นกลมๆนะคะนี่นะคะ ไป เนื้อหมูก็หอมนะคะเพื่อนๆ หอมเครื่อง ไหมคะ ลอยขึ้นมาแล้วแสดงว่าเนื้อสุกแล้วนะคะ จ้าเพื่อนๆ ตอนนี้น้ำซุปหมูเราก็เดือดเต็มที่แล้วนะคะ เราก็มาดูนะคะ นี่นะคะ นี่ ที่เป็นลูกบอลที่เราทำไว้นะคะ สุกลอยขึ้นมาแล้วนะคะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ จะมาชิมหมูเด้งให้เพื่อน ดูนะคะ นี่ เนื้อหมูนะคะ กรอบอร่อย ชุบน้ำซุปก่อนนะคะ น้ำซุปก็เชงเชง ใส่เกลือลงไปนิดนึง ใส่เกลือ1ช้อน เกลือเราใช้เป็นดอกเกลือนะคะ รสชาติมันก็จะเค็มแบบนัวๆ ไม่เค็มปี๊ด ตามด้วยผงปรุงรส 1ช้อน แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ เราก็จะชิมรสชาติดูน้ำซุปเป็นยังไง นัว เราน่าจะเพิ่มซีอิ๊วขาวอีกนิดหนึ่ง 1ช้อน 2ช้อนค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เราก็จะใส่ถั่วงอกลงไป นี่นะคะ ใส่ถั่วงอกลงไปนะคะ นี่เราจะปรุงแล้วนะคะ เราจะ เอาลงแล้วเราก็ใส่ถั่วงอกลงไป หมูก็สุกแล้วนะคะ ใส่ถั่วงอกลงไป เปลือกเขาก็ไม่เอา ถั่วงอกเราไม่ต้องรอให้สุกมากนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเมนูง่ายๆสำหรับ เช้าๆนะคะ เป็นน้ำซุปที่ทานแล้วสดชื่นในตอนเช้านะคะ ก็เมนู แกงจืดถั่วงอกใส่หมูเด้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้เราทำคลิปต่อไป แล้วเพื่อนๆอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูแกงจืดถั่วงอกใส่หมูเด้ง สุดท้ายก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปให้ดูหน้าตาน่าทานนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วไปค่ะ ไปทานพร้อมกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.